ห้าความหรูหราในชีวิต ถ้าเกิดว่าชีวิตของเรานะคะ มีความหรูหราตาม ห้า ข้อที่ครูนุชพูดมาเนี่ยหมายความว่าชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุขแล้วก็ perfect สุดๆเลยนะคะ ข้อ หนึ่ง เวลาเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีเวลาให้คนที่รักเรา มีเวลาทำงานอดิเรกที่เราชอบ มีเวลาให้กับตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยแต่ว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาไปพาครอบครัวไปเที่ยว ไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัว ไม่มีเวลาทำสิ่งที่รักที่ชอบแบบทำแต่งานแต่งานแต่งาน แต่ไม่มีเวลาดังนั้นแล้ว เวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทำงานด้วยมีเวลาให้ครอบครัวด้วย มีเวลาให้ตัวเองด้วยเนี่ยข้อนี้เลิศมากๆชีวิตของคุณเนี่ยหรูหราที่สุดแล้วค่ะ ข้อ สอง สุขภาพที่ดี ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณมีสุขภาพที่ดีเนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยหรูหราแล้ว คุณเป็นคนที่โชคดีมากๆเลย เพราะสุขภาพที่ดีเนี่ยไม่ได้มีกันทุกคนนะคะ ดังนั้นการที่เรามีสุขภาพที่ดี เราจงรักษาสุขภาพที่ดีไว้หมั่นกินอาหารที่ดี แล้วก็มีประโยชน์ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็คิดดีคิดบวก เพราะการที่เราคิดดีคิดบวกนี่แหละจะทำให้เราเนี่ยสุขภาพดี แล้วก็แข็งแรงหลายๆคนนะคะ ร่ำรวยมีเงินเป็นล้นฟ้า แต่สุขภาพไม่ดีเลย สุขภาพย่ำแย่เข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นแบบนี้ มีเงินแล้วก็ไม่มีความสุขเพราะสุขภาพไม่ดีนั่นเองค่ะ ข้อ สาม มีจิตใจที่สงบ จิตใจที่สงบเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขใช่ไหมคะ จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่อยู่ไหนก็มีความสุข เป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่คาม เป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดี แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่แบบเขาแบบรวยแต่เขาเนี่ยมีแต่ความเครียด มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความเสียใจอะไรในชีวิตแบบนี้เขามีเงินมากมายนะคะ แต่ก็ไม่มีความสุขอยู่ดี แล้วก็ไม่มีความสำคัญในชีวิตดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีจิตใจที่คูลๆเบาๆสบายสงบสุขถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะไม่มีเงินมากมาย ชีวิตของคุณเนี่ยก็หรูหรามากแล้วนะคะ ข้อ สี่ มีงานที่รักทำหลายๆคนนะคะทำงานแต่ว่าไม่ได้รักงานที่ทำใช่ไหมคะทำงานเพราะฝืนทำงานเพราะขืนทำไปก็ไม่มีไม่มีความสุขทำไปเพราะว่าคุณอยากได้เงินเท่านั้นแบบนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยแบบไม่มีความสุขที่จะไปทำงานใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีงานที่คุณรักทำคุณอยากไปทำงาน คุณรักงานนั้นมากๆ คุณทำงานนั้นแล้วเนี่ยคุณรู้สึกมีความสุขไม่เบื่อเลย คุณโชคดีมากๆนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยหาอะไรมาเปรียบไม่ได้อีกแล้วนะคะทำงานที่รักอยากไปทำงานทุกวันอยากเจอเพื่อนร่วมงานอยากเจอลูกค้าอะไรแบบนี้แสดงว่าชีวิตของคุณเนี่ยหรูหรามากพอแล้วนะคะ ข้อห้านะคะ มีคู่ชีวิตที่ดี การที่เรามีคู่ชีวิตที่ดีเนี่ยเหมือนเราถูกลอตโต้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าคู่ชีวิตที่ดีเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้เราร่ำรวยได้เขาจะคอย support เขาจะคอยอยู่เคียงข้างเราเขาจะคอยแบบเป็นกำลังใจให้เราคอยชมคอยเชียร์เราอะไรต่างๆนานาและเขาเป็นคนที่เข้าใจเราด้วยคู่ชีวิตที่ดีต้องเข้าใจเราด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีคู่ชีวิตที่เข้าใจคุณแล้วเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยหรูหรามากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือ ห้า ข้อนะคะที่คุณเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าชีวิตของคุณเนี่ยหรูหราหรือไม่แล้วก็โชคดีหรือไม่ลองเช็คดูตาม ห้า ข้อที่ครูนุชพูดมานะคะ